That right, what we are trying to do is to increase the outreach for Asia. And over here, right, if Thailand, right, serves as the best platform. Reason is because of the easy travel, the ease of access, number one, and number two is that, right, it's accessible, right, to emerging markets.
อืมเขาบอกว่าตั้งใจที่จะเพิ่มโอกาสนะคะในเรื่องของอุตสาหกรรมยางล้อนะคะโดยเฉพาะที่ประเทศไทยนะก็ถือว่าเขามองว่าเป็น best platform ก็คือเป็น location หรือเป็น target ที่ดีมากๆนะคะซึ่งเราก็อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าประเทศไทยเราผลิตแบบยางพาราได้ดีมากๆเลยตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง key หลักสำคัญค่ะ
Okay. Maybe to add on one more as well, everybody loves Thailand, so that's why we decided to also have another platform in Thailand.
<laughs> ค่ะเขาบอกทุกคนชอบประเทศไทยนะคะนั่นคือทำไมถึงต้องมาจัดงานในประเทศไทยนะคะ That's great answer. So let's talk about the next question. The objective of organizing Thai Expo 2024, who are the participants in this event, including target audience, and what is the benefit that all attendees will gain from visiting this event?
All right. So in this tire industry itself, right, there is no key focus, right, on tires directly. So most of the time, what you will see is basically a very generic automotive show. But what we do is that we focus purely on tires, number one. And number two is that, right, with the current landscape itself, for visitors to come, they are always confused because they have 10 shows, 20 shows, but none of them are focused on tires. So this serves as one of the platform, right, for them to come out for the event.
อือหือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยค่ะเขาก็จะมีแบบงานชิ้นส่วนยานยนต์นู่นนี่นั่นเยอะแยะเป็นสิบสิบโชว์เลยแต่ว่างานเนี้ยที่พิเศษมากก็คือเป็นงานที่เราเน้นในเรื่องของยางล้อจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าแบบคุณอยู่ใน industry นี้หรืออุตสาหกรรมนี้เนี่ยงานนี้ถือว่าเป็นงานที่ดีที่สุดในเรื่องของยางล้อเลยก็ว่าได้ค่ะ Okay, thank you for your answer. ไปกันที่คุณสุขทัศน์นะคะคุณสุขทัศน์ขาเป็นผู้ที่ร่วมจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะคะบทบาทสำคัญของการยางแห่งประเทศไทยในปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอัปเดตให้ฟังนิดนึงค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับ บทบาทของการยางแห่งประเทศไทยต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราดูแลทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง 1 ตัวต้นน้ำตัวเกษตรกรชาวสวนยาง
ค่ะ
2 ส่วนของเกษตรกรที่รวมตัวกันเป็นสหกรณ์นะครับสถาบันเด็กกรและส่วนสุดท้ายก็คือผู้ก่อกิจการยาง
อืม อืม
ตั้งแต่ปี 58 ที่ผ่านมา ที่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้เนี่ยเรากล้าพูดว่าการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยสามารถพัฒนาอาชีพการทำสวนยางเนี่ยอย่างมั่นคงสำหรับอุตสาหกรรมทั้งระบบนะครับ กลางน้ำปลายน้ำนะครับ และสิ่งที่สำคัญวันนี้นะครับต้องเรียนครับว่าโลกมันเปลี่ยนไป ยางพาราเข้ามาที่ประเทศไทยในวันนี้ 125 ปี แต่โลกกำลังถูกเปลี่ยนเช่น เมื่อก่อนเราไม่เคยพูดกันว่าวันนี้เนี่ยเรื่องของกฎหมายของยุโรปนะครับ EUDR อะไรต่ออะไรเนี่ยวันนี้มันเข้ามาแล้วนะในเรื่องของคาร์บอนเครดิตอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนี่คือสิ่งที่การยางกำลังทำแน่นอนครับว่าการยางเนี่ยเราต้องดูแลในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยทำยังไงให้มันเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันต้องแข่งขันได้ครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าตามเทรนด์เลยนะคะNet Zero ในเรื่องของการลดคาร์บอนด้วยตรงนี้เนี่ยก็กระทบกับทุกอุตสาหกรรมที่จะต้องขับเคลื่อนกันไปด้วยกันกับ global trend นะคะอีกหนึ่งคำถามค่ะมุมมองของผู้เชี่ยวชาญมีความคิดเห็นอย่างไรต่อทิศทางอุตสาหกรรมยางในปัจจุบัน
โอเคนะครับ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่ายางพาราเนี่ย มีผลต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย
ค่ะ
หรือเศรษฐกิจโลกนะครับ ประเทศไทยเองเนี่ยนะครับเป็นผู้ผลิตยางรายใหญ่ของโลกมาตั้งแต่ปี 2534 นะครับเราเป็นเบอร์หนึ่งมาตลอดแต่เราจะขายวัตถุดิบเป็นสำคัญ
อืมค่ะ
แต่วันนี้การมีงานนี้เกิดขึ้นเนี่ยเป็นประโยชน์นะครับ
อืม ค่ะ
ประเทศไทยต้องกำหนดบทบาทใหม่ไม่ใช่เราเป็นผู้ส่งออกวัตถุดิบอย่างเดียว เราต้องเอาวัตถุดิบเหล่านี้มาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืม
นะครับแล้วคิดว่าวันนี้นะประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศ เดียวที่ประกาศได้ว่าเราจะทำ สวนยางอย่างยั่งยืนนะครับภายใต้มาตรฐาน
อืม
EUDR นะครับ
ว้าวค่ะ
ก็จะเป็นแหล่งวัตถุดิบเพื่อ support ให้กับกลุ่มยางล้อนะครับที่เป็นกลุ่มยางล้อที่มีอยู่เดิม
ค่ะ อืม
และอย่างที่บอกวันนี้เราก็อยากเห็นนักลงทุน
ค่ะ
ที่เป็นกลุ่มยางล้อเนี่ยได้มาลงทุนเพิ่มขึ้นในประเทศไทย
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องไม่ลืมว่า เราต้องดูแลผู้ประกอบการที่เป็นคนไทยด้วย
ค่ะ
อย่างเช่นดีสโตนซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้เช่นโอตานิซึ่งเป็นคนไทย
อืม <laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
แน่นอนนะวันนี้โลกทั้งโลกมันมีการแข่งขัน
อืม
มันห้ามกันไม่ได้นะครับ
อือฮึ
การค้าเสรีเราเป็นสมาชิก WTO
อือฮึ
นะครับเราจะไปแทรกแซงโน่นนั่นนี่ไม่ได้แต่สำคัญว่า รัฐจะส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่ต้องมองเห็นทั้งระบบ
ค่ะ
ไม่ใช่เราภาคภูมิใจว่าวันนี้เราจะเป็นแหล่ง นะครับวัตถุดิบที่มั่นคงเรามีนักลงทุนที่เป็นอุตสาหกรรมยางล้อมาจากต่างประเทศเยอะแยะเลย
อืม
สำคัญว่าการลงทุนนี้เนี่ยประเทศได้อะไร
อืมค่ะ
นะเกษตรกรได้อะไรคนที่เกี่ยวข้องได้อะไร
อือฮึ
ผมพูดชัดเจนครับว่ายางธรรมชาติส่วนใหญ่ไปสู่อุตสาหกรรมยางล้อเป็นสำคัญนะครับประมาณสัก8
อืม
หรือ 10%
โอ้สูงเหมือนกันค่ะ
นะทีนี้ผมถึงพูดนะครับวันนี้พูดเลยนะครับว่าผมก็ส่งสัญญาณไปถึง
ค่ะ
บริษัทยางล้อรายใหญ่ของโลกนะครับวันนี้เอ่ยชื่อได้น่าจะได้เนาะ
ค่ะ
บิดโตนมิชลินอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
วันนี้บริษัทเหล่านี้กำไรเป็นหลักแสนล้านเลยนะครับกำไรสุทธิ
อืมต่อปีเหรอคะ
ใช่
โอ้
ในขณะที่เกษตรกรทั้งโลกนี้นะครับ20กว่าประเทศเนี่ยผลิตยางธรรมชาติ
ค่ะ
ประมาณ10กว่าล้านคน
อืม
คนกลุ่มนี้เราจะดูแลเขายังไง ผมไม่ได้มองแค่ประเทศไทยนะ
อืม
เราต้องมองทั้ง
ค่ะ
ecosystem ในเรื่องของยางธรรมชาติ
อื
นะครับแต่เราเนี่ยเป็นผู้ผลิตยางรายใหญ่
มค่ะ ค่ะ
เราก็ควรจะบอกโลกให้รู้ว่าเนี่ยเรากำลังทำยางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะ
อืม
ทุกคนได้ประโยชน์นะ
ค่ะ
แต่เราไม่ได้บอกว่ารางเนี่ยมันจะต้องขายแพงจนเกินไปจนอุตสาหกรรมปลายน้ำอยู่ไม่ได้ ไม่ใช่
อืม
ครับประมาณนี้ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เรามีงานดีๆแบบนี้ในประเทศไทยเนาะบางทีเราอาจจะได้ดึงในเรื่องของผู้ลงทุนเนี่ยเพราะว่าเราเองก็เป็นต้นน้ำในเรื่องของยางพาราอยู่แล้วนะคะ He said that thank you for your event because of they will bring a lot of like our investor come to invest with our rubber material in Thailand because of we are the number one of rubber production in the world. Okay. อ่ะมากันที่นะคะคุณวัลยาบ้างค่ะคุณวัลยาค่ะในฐานะผู้ประกอบการมองว่าควรปรับตัวอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมยานยนต์ในปัจจุบันโดยเฉพาะในเรื่องของยางรถยนต์แน่นอนว่าอยู่ในวงการนี้มานานมุมมองเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะต้องบอกว่าผู้ประกอบการ ผู้ผลิตยางล้อรถนะคะทั่วโลกเนี่ยได้อยู่ใน curve ที่มีการปรับตัวตลอดเวลามาอยู่แล้วโดยเฉพาะใน 4-5 ปีหลัง
ค่ะ
นะคะเรามีวิกฤตเกิดขึ้นซ้อนวิกฤตหลายๆอันเลยนะคะตั้งแต่มีการเจ็บป่วยของโรคโควิดนะคะถัดมามี
ค่ะ ค่ะ
container crisis นะคะมีเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นทำให้ต้นทุนการประกอบการแพงมากนะคะ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ยังฝ่าฟันยังไม่จบนะคะตอนนี้ก็ยังมี a lot of uncertainty นะคะมีเรื่องของถ้าเป็นเรื่องยางล้อก็มีเรื่องของอุปสรรคทางการค้าเช่น
อืม
anti dumping นะคะหรือว่า tariff อื่นๆที่เกิดจากการ relocate ของเรื่อง geography นะคะมีการ
ค่ะ
reshoring เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าผู้ประกอบการยางล้อเนี่ยค่ะก็ได้เผชิญกับ อุปสรรคมากมายนะคะแล้วก็ ต้องชมว่าทุกท่านที่มี แบรนด์อยู่สักครู่นี้ก็เก่งนะคะที่รอดมาได้
อืม <laughs> เป็น
ยังดีกว่า 250 ใช่ค่ะมาจัดงานได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยค่ะผู้ประกอบการยางล้อเนี่ยที่รอดมาได้เนี่ยคือเขามีภูมิคุ้มกันแล้วก็สามารถฝ่าฟัน
survivor <laughs> ค่ะค่ะ
เรียนรู้วิธีการที่จะให้อยู่รอดนะคะในแต่ละ step ได้นะคะในแต่ละวิกฤตก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
อืม
นะคะจริงๆก็ถ้าจะเอาแต่ละอันมาใช้ให้ดูก็คงยาก
ใช้เวลาค่ะ
นะคะใช้เวลาค่ะแต่ว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นวันนี้เป็นต้นไปก็คือว่าประเทศไทยคือ
ค่ะ
hub ของ EV ที่ใหญ่สำคัญในโลก
อืม
นะคะมันกำลังเปิด opportunity ใหม่ให้กับประเทศไทย นะคะผู้ผลิตยางล้อทุกคนเนี่ยแน่นอนไม่มีใครไม่ไปถึง
ค่ะ
segment ใหม่ตัวนี้นะคะก็ต้องมีการปรับตัวมีการ
ค่ะ
น้อมรับในเรื่องของตอบรับในเรื่อง innovation ใหม่ๆการตอบรับเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะคะผู้ประกอบการที่เป็นผู้นำของโลกเนี่ยเขาก็ต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะเพราะว่าต้องพบกับการแข่งขันที่รุนแรงแต่ก็จะต้องนำโลกนี้ไปด้วยกับเทคโนโลยีใหม่ๆให้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะทีนี้ค่ะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณระยาได้พูดในเรื่องของรถไฟฟ้าหรือว่า EV นะคะปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าตอนนี้เราเติบโตอย่างต่อเนื่องมากๆนะคะแล้วก็มีหลายแบรนด์รถยนต์ที่เปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆเยอะทีเดียวค่ะ มีมุมมองอย่างไรต่อโอกาสของอุตสาหกรรมยางบ้างอันนี้สามารถที่จะ increase อุตสาหกรรมยางให้เติบโตขึ้นเร็วมากมากน้อยแค่ไหนค่ะ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ
ค่ะ
เปิด segment ใหม่ ถูกไหมคะ เราก็จะมี segment ของสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็น innovation ด้วยนะคะ เราก็จะได้เป็นผู้ผลิตของสินค้าที่เป็นกลุ่มใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
รวมถึงทางประเทศไทยนี่อยู่ใกล้ชิดกับฐานของผู้ผลิตยางรถ EV อยู่แล้วนะคะเราก็ทำให้ใกล้กับทาง
ค่ะ
consumer นะคะ เราสามารถปรับตัวได้นะคะ
อืม
ก็ทำให้เราเห็นว่ามีโอกาสทางธุรกิจเปิดขึ้นอีกหลายๆด้านเลยค่ะ รวมถึงนำพามาซึ่งเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ
อืม ค่ะ
innovation ใหม่ๆ ก็จะเข้ามาในประเทศเราด้วย แล้วก็เป็นผลดีกับผู้ประกอบการโดยตรงค่ะ
อืม ค่ะทีนี้เฟิร์สแอบถามนอกสคริปต์นิดนึงรถไฟฟ้าแบบเนี้ยยางล้อของเราต้องใช้ innovation เพิ่มเติมไหมคะมันไม่ต้องมีแอบ
ต้องมี
จำเป็นเลยอ่า
จำเป็นอยู่แล้วค่ะจริงๆที่นี่นักข่าวหลายท่านมาจากสายรถยนต์น่าจะเก่งกว่านะคะ
ค่ะ อืม <laughs> ยังไงไปเจอในงานนี้ได้นะคะค่ะ
เพราะว่าผ่าน ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ในงานนี้ก็จะเจออีกเยอะเลยค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของยางก็จะต้องคงทนมากขึ้นใช่ไหมคะ
อืม อ่าค่ะ
noise control มากขึ้น
ค่ะ
นะคะ ก็เป็น challenge ใหม่นะคะ ที่ตอนนี้ก็
ทุกภาคส่วน <laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะทุกภาคส่วน แล้วก็เดี๋ยวขอเสริมอีกนิดนึงนะคะไหนๆมีโอกาสได้พูดแล้วเดี๋ยวกลัวท่านลืมถามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เนื่องจากเป็นผู้ประกอบการเป็นโรงงานผลิตยางล้อของคนไทยที่ได้นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็
ค่ะ
ขออนุญาตกล่าวขอบคุณorganizer ของเรานะคะ คือทางไทยเอเชียนะคะว่า
ค่ะ อืม
ก็ได้มาเมืองไทย ซึ่งจริงๆแล้ว you should be here long time ago นะคะ
<laughs> 10 years ago <laughs> ค่ะ
คือจริงๆใช่ค่ะ เพราะว่าก็หนึ่งคือประเทศไทยผลิต rubber เบอร์หนึ่งของโลกส่งออกมาให้ผู้คนนานอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ
ก็
ค่ะ
เราทั้งหมดทั้งโลก consume 12 ล้านตันใช่ไหมคะ เราผลิตอยู่ 5 เท่าไหร่นะคะ 5 ล้านตัน
4.8
โอ
4.8 ล้านตั้น ใช่ไหมคะ เราเป็น significant player สำหรับเป็นผู้ผลิต
ค่ะ อืม
rubber นะคะ แล้วก็
ค่ะ
เฉพาะโรงงานยางรถยนต์เนี่ยในเมืองไทยก็ถือว่าเป็นจำนวนที่มากนะคะ จนต้องเรียกว่ามีใน 5 ปีหลังเนี่ยมีผู้ประกอบการต่างชาติเนี่ยทยอย step เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากเลยนะคะก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องขอขอบคุณไทยเอเชียนะคะ
อืม
ที่ตัดสินใจปีนี้เข้ามาจัดที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณการยางแห่งประเทศไทย อยทของเรานะคะ ที่เป็น regulator ที่ช่วยทำให้
ค่ะ
ส่งเสริม ecosystem นะคะของการสร้างโรงงานยางนะคะทำให้
อืม
T-Stone ที่ปีนี้ของเราก็เป็นเรื่องของการจัดงานครบ 50 ปีของเราด้วยนะคะ ก็ได้เป็นปีแรกที่เราได้ attend exhibition ระดับนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณมากค่ะ So let's go back to Mr. Arvin. So both of them, thank you for your coming. <laughs> This is This is a very, very great event in Thailand. So I just asked her about EV car or vehicle. So we're gonna ask you to what's the opportunity or positive factors can be seen from the growth directions of electric vehicle in your opinion?
To answer the question, right, the growth potential is limitless.
Mm-hmm.
Because in the extent is that, right, the everyday life that you have consists around you, right, consists of electricity. So that's number one.
Mm-hmm.
Number two is that, right, if we look at the automotive side of things, technology have progressed to an extent, right, that basically your batteries in your vehicles are 100%, almost 100% recyclable.
Mm-hmm.
Last but not least is that, right, the technology, when the technology for the automotive industry grows, the surrounding parts around it grows as well.
Mm.
So what kind of material to use?
Yes, rubber,
What kind of technology you want to produce?
tire, yeah.
So everything have to evolve
Mm-hmm.
as time goes.
ค่ะเขาก็บอกว่านะคะการเติบโตของรถไฟฟ้าตอนนี้มองถึงการเติบโตแบบไม่มีเพดานเลยค่ะไม่มี limit เลยตอนนี้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องมากนะคะแล้วก็ในการเติบโตในครั้งนี้ของรถไฟฟ้าเนี่ยนั่นหมายความว่าอุตสาหกรรมอื่นๆที่ข้องเกี่ยวก็เติบโตไปพร้อมกันเช่นยางพารานะคะหรือว่าจะเป็นยางล้อเป็นต้นละอื่นๆที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้านะคะแบตเตอรี่เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยทุกอย่างพร้อมจะเติบโตไปพร้อมกันคู่กับเทคโนโลยีค่ะ One more question. So, let's talk about which positively affect growth in various industry. So in rubber industry, we already grow together with unlimited, that's right. So how about this effect in this event, EV vehicle will affect of your events?
So the tires that you see, right, are basically for internal combustible engine, ICE engines.
Mm-hmm.
So EV, right, has a different kind of layout because the pickup, I put it in an easier way, the pickup itself, right, is higher. So the compound or the rubber, I mean, the rubber compound will be higher, of course. So the whole technology starts to change, starts to evolve.
Mm-hmm.
But this is only for cars. So let's take it another step further. Trucks, buses,
Mm.
aircrafts.
Mm-hmm.
So
Every transportation.
every transportation. That's why when I start my conversation on the very beginning, right, is I don't tell you who is coming.
Mm-hmm.
I tell you what industry do we provide to. So these are the five key industries that we provide, which is, like I mentioned, mining, agriculture, construction. We look at logistics and transport. We look at automotive itself, just purely for your own vehicles.
อือ เขาบอกว่าสิ่งที่เขามองนะคะในเรื่องของยางล้อเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงยางรถยนต์และก็จะเป็นในเรื่องของ ทุกๆยานพาหนะเลยนะคะจะมีทั้งรถบรรทุก ในเรื่องของเครื่องบินนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้แน่นอนว่ามีหลากหลายอุตสาหกรรมเลยค่ะเพราะว่ายางล้อเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทุกๆยานพาหนะนะคะแล้วก็โลจิสติกเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยแน่นอนว่าต้องใช้ยานพาหนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของคนที่มาในงานนี้ก็มีค่อนข้างหลากหลายอุตสาหกรรม industry เลยค่ะ Thank you for your answer กลับมาที่คุณสุขทัศน์บ้างนะคะการเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงาน Thai Expo 2024 ทางการยางแห่งประเทศไทยมองเห็นโอกาสและความท้าทายอย่างไรบ้างที่ส่งผลกับอุตสาหกรรมยางไทยในอนาคตค่ะ
ครับก็ยังยืนยันนะว่าเราขอบคุณทางบริษัทที่ได้เลือกประเทศไทย
Thank you again <laughs> ค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้มันเป็นโอกาสของประเทศไทย ประมาณการใช้ยางของโลกในปีนี้นะประมาณสัก15ล้านตันเศษยางธรรมชาติ ทั้งโลกเนี่ยผลิตได้ประมาณ 14.6 ล้านตัน ยางเนี่ยไม่เพียงพอในการใช้อยู่ประมาณสัก 4-5 ล้าน 4-5 แสนตัน การที่เรามีเวทีเนี่ย ถ้าบริษัทยางเราตัดสินใจที่มาลงทุนในประเทศไทยคุณจะมีความมั่นคงวัตถุดิบ เพราะเราคือแชร์ 35% นี่คือสิ่งที่เราจะบอกอุตสาหกรรมยางล้อในวันนี้ และสิ่งที่สำคัญเนี่ยยางธรรมชาติของประเทศไทยเนี่ยเราทำภายใต้มาตรฐานของ EUDR นั่นหมายว่าสวนยางทุกแปลงที่ขึ้นทะเบียนการยางเราจัดพิกัดแปลง และสิ่งที่สำคัญเรากล้าพูดว่าเราเป็นประเทศเดียวในโลกนี้ ที่มีตลาดยางพารา นะครับ นั่นหมายความว่าเรามีระบบการซื้อขายนะครับที่เราเรียกว่า TRT ก็คือตรวจสอบย้อนกลับถึงแปลงของเกษตรกร ว่ายางที่นำมาขายวันนี้ในรถกระบะหนึ่งคันเนี่ยประกอบด้วยใครบ้าง สวนอยู่ที่ไหน และสิ่งที่สำคัญเราควบคุมโควต้าด้วย ไม่ให้เกิดการสวมสิทธิ์ เราจะ control ทั้งระบบ เพราะนั่นมันเป็นโอกาสนะครับของประเทศไทยและเป็นโอกาสสำหรับอุตสาหกรรมยางล้อที่มีอยู่เดิมและผู้ประกอบการรายใหม่ที่จะมาลงทุนในประเทศไทยครับ
ค่ะก็มองว่าเป็นโอกาสนะคะทั้งคนไทยแล้วก็ผู้ลงทุนด้วยนะคะ ไปที่คุณวรยาค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเห็นบอกว่ามีมาออกร่วมออกบูธกับเราด้วยนะคะอยากให้เล่านิดนึงว่าผลิตภัณฑ์ของทีสโตนที่จะมาจัดแสดงในงานนี้เนี่ยมีความโดดเด่นมีนวัตกรรมอะไรมาพัฒนาตอบสนองสินค้าแล้วก็ความต้องการผู้บริโภคบ้างค่ะ
ค่ะก็ อย่างที่ทางคุณอวินก็ได้แจ้งมาก่อนนะคะในกลุ่มของยางเนี่ยเราขนเนื่องจากดีสโตนเป็นบริษัทที่ผลิตมีอายุมา 50 ปีแล้ว
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามียางอยู่ทั้งหมด 3 กลุ่มใหญ่ นะคะกลุ่มแรกคือเราเรียกว่า consumer นะคะ consumer ก็จะประกอบไปด้วย ถ้าเราแบ่งเป็น3กลุ่มจะเป็น consumer commercial แล้วก็ industrial นะคะกลุ่มของ consumer ก็จะมียาง passenger car นะคะยางมอเตอร์ไซค์แล้วก็ยางจักรยาน
อืม
นะคะอันนี้ก็ยาง passenger car ก็เป็นยางรถยนต์นั่ง
ค่ะ
นะคะซึ่งอันนี้ก็ใน EV ก็จะอยู่กับกลุ่มนี้นะคะ
อืมค่ะ
กลุ่มที่2นะคะที่เราเรียกว่า commercial นะคะก็จะเป็นกลุ่มของรถพาณิชย์ต่างๆรถทรัคนะคะรถของเกษตรนะคะก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะคะเรามียางเกษตรนะคะที่ผลิตจำนวนมากในประเทศไทยแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะคะแล้วกลุ่มที่3
ค่ะ
Industrial นะคะกลุ่มนี้สำคัญแล้วก็ใช้ยางพาราในการเป็นส่วนผสมสำคัญเพราะยางค่อนข้างหนักนะคะใน Industrial ก็จะมีกลุ่มยางเหมือง
ค่ะ อืม
นะคะกลุ่มยางอุตสาหกรรมต่างๆที่ใช้ในภาคผลิตนะคะกลุ่มยางโฟล์คลิฟต์พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราผลิตด้วยนะคะทั้งหมดนี้เราก็จะนำพวก
ค่ะ
traditional เนี่ยมาจัดโชว์ในงาน
อื
นะคะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ
ม
innovation นะคะของกระบวนการผลิตนะคะว่าเรามีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจ
ค่ะ อืม
นะคะในฐานะที่ Bridgestone เป็นผู้ผลิตที่เป็นคนไทย 100% ที่ได้มายืนอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ
อืมค่ะยังไงก็แวะไปได้เลยนะคะนอกเหนือจากยางรุ่นต่างๆที่เหมาะกับแต่ละยานพาหนะแล้วก็ยังมีในเรื่องของ innovation กระบวนการผลิตมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ So the last question being back to you คุณ Alvin. So could you please say a few words to invite all the audience or like our place media come to promote your events or invite all of like a Thai industry come to join this event? Okay.
Sure. So on behalf of our key supporters, Informa Markets, the organizer,
Mhm.
Thai Expo team as well, we welcome you to our event. Please have a look at all the brands, all the products that we have on the show floor. And last but not least is that get on the fast track.
On the first track, okay.
<laughs> Yes, get on the fast track.
<laughs> เขาก็บอกว่าในฐานะของผู้จัดงานนะคะแล้วก็ Key Person ก็คือทุกท่านที่วันนี้ตั้งใจมาแชร์ให้เราได้ฟังถึงการจัดงานแล้วก็ความจุดประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะให้มาเยี่ยมชมทุกแบรนด์ทุก Product ที่จัดขึ้นในงานนี้แล้วก็เขาบอกว่าให้ get fast track นะคะก็คือมาให้เร็วมาให้ไวนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสามท่านด้วยค่ะ ขออนุญาตทั้งสามท่านอยู่ต่อนะคะเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพร่วมกันค่ะ So could you please remain here? We're gonna have another photo group section together on the stage. เรียนเชิญนะคะ Stand up please. Thank you. ลำดับต่อไปนะคะ.